เวลาบ่ายคล้อยณวันหนึ่ง พระบรมศาสดาซึ่งประทับอยู่บนปราสาทที่นางวิสาขาสร้างไว้ในบุพพารามกรุงสาวัตถี ได้เสด็จลงมาทรงจงกรมอยู่ที่เงาปราสาท สามเณรสองรูปคือสามเณรวาเสฏฐะ และสามเณรภารทวาชะ ซึ่งอยู่ระหว่างรอที่จะได้อุปสมบทเป็นภิกษุ เมื่อเห็นเสด็จจงกรมอยู่ ก็ชวนกันไปเข้าเฝ้าหวังได้ฟังพระดำรัสสั่งสอน เมื่อไปถึงที่เสด็จจงกรม ก็พากันเดินจงกรมตามพระพุทธองค์อยู่ห่างๆ พระพุทธองค์ตรัสเรียกสามเณรทั้งสองมารับสั่งถามว่า อยู่ในวรรณพราหมณ์ออกมาบวชอย่างนี้ พวกพราหมณ์ด้วยกันไม่ต่อว่าเอาหรือ สามเณรกราบทูลว่า ตนทั้งสองถูกพวกพราหมณ์ด่าว่าเอาอย่างรุนแรงว่าเกิดในวรรณะสูงสุดแล้ว ทำไมจึงไปเกลือกกลั้วอยู่กับพวกวรรณะต่ำอย่างพวกสมณะโล้น พวกเขาพูดว่าพราหมณ์เท่านั้นเป็นพวกคนขาวเป็นคนบริสุทธิ์ พวกอื่นล้วนแต่เป็นคนดำคนไม่บริสุทธิ์ พวกพราหมณ์เท่านั้นเป็นบุตรเกิดจากอุระของพรหม เกิดจากโอษฐ์พรหม พรหมสร้างขึ้นมาให้เป็นทายาท ส่วนพวกสมณะโล้นเป็นพวกคหบดีเป็นคนดำเกิดจากบาทของพรหม พระพุทธองค์ตรัสว่า พวกพราหมณ์เหล่านั้นลืมกำพืชของตนจึงกล่าวออกมาอย่างนั้น วาเสฏฐะ และภารทวาชะเอ๋ย เราก็เห็นกันอยู่ว่า แม่พราหมณีของพวกพราหมณ์มีฤดู ตั้งครรภ์คลอดลูกให้ลูกดื่มนม พวกพราหมณ์เกิดจากช่องคลอดของพราหมณีทั้งนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าพราหมณ์เหล่านั้นกล่าวตู่พรหม พูดมุสา พวกเขาจะต้องได้ประสบสิ่งชั่วร้ายมากมาย พระพุทธองค์ตรัสว่า ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ พราหมณ์แพทย์หรือสูตร ต่างก็มีการประพฤติผิดได้ในเรื่องฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ กาเมสุมิจฉาจาร พูดมุสา พูดส่อเสียด พูดหยาบคาย พูดเพ้อเจ้อ โลภจัด อาฆาตแค้นและมิจฉาทิฏฐิ การประพฤติผิดเหล่านี้เมื่อเป็นอกุศล ให้โทษก็ต้องเป็นอกุศลให้โทษ ไม่ควรประพฤติปฏิบัติไม่ใช่อริยธรรม การประพฤติผิดดังกล่าวไม่จำกัดว่าจะเกิดขึ้นได้เฉพาะในคนวรรณะใดวรรณะหนึ่งเท่านั้น ในทางตรงกันข้าม คนที่ไม่ประพฤติธรรมอันเป็นอกุศลดังกล่าว ก็มีอยู่ในทุกวรรณะ ไม่ใช่จำกัดว่าคนในวรรณะใดวรรณะหนึ่งเท่านั้นทำดีทำกุศล เมื่อเป็นอย่างนี้เหตุใด พวกพราหมณ์จึงกล่าวว่าพราหมณ์เท่านั้นเป็นวรรณะประเสริฐสุด วรรณะอื่นเลวทั้งสิ้น พราหมณ์เท่านั้นเป็นลูกในอกของพรหมเกิดจากปากพรหม คำกล่าวของพราหมณ์เช่นนั้น ไม่มีวิญญูชนที่ไหนจะยอมรับได้ ตรัสต่อไปว่า วาเสฏฐะ และภารทวาชะ ในบรรดาวรรณะทั้งสี่นี้ ผู้ใดเป็นพระอรหันต์ อยู่จบพรหมจรรย์ ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระได้แล้ว บรรลุในประโยชน์ตน ปราศจากสังโยชน์เครื่องผูกมัดโดยสิ้นเชิงแล้ว หลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบแล้ว ผู้นั้น ย่อมได้ชื่อว่าเป็นยอดคนโดยธรรม ไม่ใช่อธรรมทำให้เขาเป็นยอดคน ธรรมเท่านั้นประเสริฐที่สุดสำหรับทุกคนไม่ว่าในโลกนี้หรือในโลกหน้า ขอให้เข้าใจไว้อย่างนี้เถิด ทรงยกตัวอย่างให้เห็นชัดขึ้นว่า ธรรมประเสริฐสุดสำหรับทุกวรรณะดังนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงทราบดีว่าพระสมณโคดมผู้ล้ำเลิศมาจากศากยตระกูล เจ้าศากยะทั้งหลายนั้นยอมเป็นข้าราชบริพาร ของพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นคิวแถว ยินดีพร้อมใจกันน้อมไหว้พระองค์กันโดยทั่วหน้า ในขณะที่พระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ทรงแสดงอาการนอบน้อมนบไหว้ต่อพระตถาคต ได้ทรงคิดว่าพระสมณโคดมมีชาติดีกว่า เรามีชาติไม่ดีเท่า พระสมณโคดมมีกำลัง เราไม่มีกำลังเท่า พระสมณโคดมงามผุดผ่อง เรานั้นผิวพรรณหม่นหมอง พระสมณโคดมมีศักย์ใหญ่ เรามีศักย์น้อย ที่เป็นดังนี้เพราะพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงเคารพนับถือบูชาและนอบน้อมต่อธรรมซึ่งมีอยู่ในตถาคต จึงขอให้เข้าใจว่าธรรมเท่านั้นประเสริฐที่สุดสำหรับทุกคนทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า ใครคือสมณะศากยบุตร พระพุทธองค์ตรัสแก่สามเณรทั้งสองว่า พวกเธอมีชาติกำเนิดต่างกัน มีชื่อและโคตรต่างกัน ออกจากเมืองมาบวชเป็นบรรพชิต เมื่อมีใครถามว่าท่านเป็นพวกไหน ขอให้ตอบเขาไปว่า เราเป็นสมณะศากยบุตร ตรัสต่อไปว่า วาเสฏฐะและภารทวาชะ ผู้ใดมีศรัทธามั่นคงในตถาคต โดยเป็นโสดาบัน เกิดจากอริยมรรค ซึ่งสมณพราหมณ์เทวดา มาร พรหม หรือใครๆไม่อาจจะทำให้คลอนแคลนได้ ผู้นั้นควรเรียกตัวเองได้ว่า เราเป็นลูกในอกเกิดจากโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เกิดจากธรรม สว่างขึ้นโดยธรรม เป็นทายาทแห่งธรรม ที่กล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่า ธรรมกายดีแล้ว พรหมกายก็ดี ธรรมพูดก็ดี พรหมพูดก็ดี เป็นชื่อของตถาคต การเกิดขึ้นและวิวัฒนาการของโลก เพื่อจะให้สามเณรทั้งสองซึ่งมาจากวรรณพราหมณ์ ได้เข้าใจว่าวรรณะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร พระพุทธองค์ทรงยกเรื่องความเป็นมาของโลกและมนุษย์ขึ้นแสดงดังต่อไปนี้ ยุคน้ำและความมืด กาลครั้งหนึ่งนานแสนนานมาแล้ว โลกถึงคราวประไลย สัตว์มนุษย์โดยมากไปเกิดเป็นอาภัสรพรหม มีแต่ใจ มีปีติเป็นอาหาร มีแสงในตัว เหาะเหินอยู่ในอากาศเวิ้งว้าง มีวิมานแสนงามเป็นที่อยู่ พวกเขาดำรงอยู่อย่างนั้นเป็นเวลาอันยาวนาน เมื่อโลกก่อตัวขึ้นใหม่ ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตใด ซึ่งใช้เวลาอีกนานแสนนาน พวกอาภัสรพรหมก็จุติและเกิดใหม่วนเวียนอยู่อย่างนั้นอีกนาน ณ ยุคหนึ่ง จักรวาลนี้กลายเป็นน้ำ มีแต่ความมืดปกคลุมอยู่ ไม่มีดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ และดวงดาว ไม่มีกลางวันกลางคืน ไม่มีกาลเวลาเป็นเดือน เป็นฤดู และเป็นปี สิ่งมีชีวิต เริ่มมีแต่เพศหญิง เพศชายยังไม่ปรากฏ เป็นสัตว์เหมือนกัน มีสภาพเป็นอย่างเดียวกันหมด ยุคง้วนดินและแสงอาทิตย์ กาลเวลาผ่านไปอีกนานแสนนาน จึงปรากฏง้วนดิน ลอยเป็นแพอยู่บนน้ำ ลักษณะเหมือนน้ำนมสดที่เคี่ยวแล้วปล่อยให้เย็นสนิท ซึ่งจะปรากฏเป็นฝา ลอยอยู่บนน้ำนมนั้น ง้วนดินนั้นมีสีคล้ายเนยใสและเนยข้นอย่างดี มีรสอร่อยเหมือนน้ำผึ้งบริสุทธิ์ มีกลิ่นหอม ครั้นแล้วก็มีสัตว์บางตนประเภทขี้สงสัย ถามพวกเดียวกันว่า อะไรลอยอยู่ที่นี่ พลางเอานิ้วช้อนง้วนดินขึ้นมาชิม พอได้ชิมก็รู้สึกซาบซ่านไปทั้งตัว เขารู้สึกอยากจะกินขึ้นมา สัตว์ตนอื่นก็เอาอย่าง พากันเอานิ้วช้อนง้วนดินขึ้นมาชิมบ้าง ก็ได้ความรู้สึกเหมือนกัน พวกเขาเริ่มมีตัณหาเพราะรสของง้วนดินนั้น ต่อมา สัตว์พวกนั้นก็พยายามเอามือปั้นง้วนดินเป็นคำเพื่อบริโภค ทันทีที่พวกเขาพยายามปั้นง้วนดินอยู่นั่นเอง แสงในตัวของพวกเขาก็เลือนหายไป และแล้วดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็ปรากฏขึ้น เมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ปรากฏ หมู่ดาวก็ปรากฏ เมื่อหมู่ดาวปรากฏ ก็เกิดกลางคืนและกลางวัน เมื่อเกิดกลางคืนกลางวัน การนับเดือน นับฤดูและนับปีก็เกิดตามมา นี่คือโลกในรอบที่เจริญขึ้น ยุคที่สัตว์เหล่านั้นกินง้วนดินเป็นอาหาร สิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือ กายหยาบขึ้น และปรากฏผิวพรรณขึ้นมา บางพวกผิวพรรณดี บางพวกผิวพรรณทราม พวกที่ผิวพรรณดีก็เหยียดพวกผิวพรรณทราม เรื่องผิวพรรณก็เลยเป็นเหตุให้เกิดมานะ ความถือตัว แล้วง้วนดินก็แปรสภาพหายไป เมื่อง้วนดินหายไป พวกเขาก็ได้แต่ชุมนุมกัน แสดงความเสียดายรสอร่อยของง้วนดิน คำว่าอร่อย รสดี จึงติดปากมนุษย์มาถึงทุกวันนี้ พระพุทธองค์ตรัสถึงเรื่องนี้ว่า พวกพราหมณ์พากันคิดถึงเรื่องที่เป็นเลิศ แต่เก่าก่อนเขาก็หาได้รู้ถึงความหมายของเรื่องนี้ไม่ คือไม่รู้ว่าสิ่งดีเลิศที่ตนติดอกติดใจมาแต่อดีตกาล ก็เป็นเพียงรสอร่อยของง้วนดินเท่านั้นเอง ยุคสะเก็ดดินและเครือดิน ง้วนดินที่แปรสภาพหายไปนั้น คือกลายเป็นสะเก็ดดิน ลักษณะเหมือนเห็ด มีกลิ่นรสยังหอมหวานอยู่ เหมือนเมื่อยังเป็นง้วนดิน สะเก็ดดินนั้นเป็นอาหารของสัตว์เหล่านั้นอยู่นานแสนนาน สัตว์ผู้กินสะเก็ดดินในยุคนั้น มีกายหยาบ แข็งยิ่งขึ้น ผิวพรรณก็สดใสชัดขึ้น มีการถือตัวในเรื่องผิวพรรณว่าดีเลวต่างกัน ผู้มีผิวพรรณดีกว่า ก็ดูถูกผู้มีผิวพรรณเลวกว่า และแล้วสะเก็ดดินหายไป เกิดเครือดินขึ้นมา เครือดินแปลจากคำบาลีว่า ปทาลตา เป็นพืชลักษณะคล้ายเถาผักบุ้งและแผงพวย สีกลิ่นรสของเครือดิน ยังเหมือนง้วนดิน สัตว์ทั้งหลายกินเครือดินเป็นอาหาร กายก็ยิ่งหยาบแข็ง และปรากฏผิวพรรณมากขึ้น ผิวพรรณดีเลวทำให้พวกเขาเกิดมานะ ความถือตัวเข้าหากัน สัตว์เป็นอยู่ด้วยเครือดินอีกนานแสนนาน เมื่อเครือดินหายไป พวกเขาก็พากันเสียดาย รำพันถึงรสอร่อยของเครือดิน เรื่องนี้พวกพราหมณ์ก็ระลึกไปไม่ถึง ยุคข้าวสาลี เกิดเพศและการสืบพันธุ์ เมื่อเครือดินหายไป ก็เกิดข้าวสาลีบริสุทธิ์ มีกลิ่นหอม เป็นเมล็ดข้าวสาร ไม่มีเปลือกหุ้ม ข้าวสาลีนั้นเมื่อเอามาเป็นอาหารในตอนเย็น รุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง ก็งอกขึ้นมาแทนที่ เอามาเวลาเช้า ก็งอกขึ้นใหม่ในเวลาเย็น ไม่เคยหมดไป และข้าวสาลีนั้นก็เป็นอาหารที่กินได้ทันที ไม่ต้องหุงต้ม สัตว์ทั้งหลายกินข้าวสาลี ได้มีกายที่หยาบแข็งยิ่งขึ้น ผิวพรรณสวยงามชัดเจน ปรากฏเพศหญิงเพศชาย และต่างเพศต่างสนใจจ้องมองซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เกิดความกำหนัด มีอาการวูบวาบขึ้นในกาย เมื่อเกิดความกำหนัดก็มีการสืบพันธุ์ พวกสัตว์อื่นเห็นเข้า ก็โปรยฝุ่นโปรยเถ้าใส่พร้อมกับด่าว่า เห็นเป็นเรื่องไม่ดี ปฏิกิริยาเช่นนี้ติดมาให้เห็นถึงปัจจุบัน โดยในชนบทห่างไกลบางแห่ง มีการซัดฝุ่นโปรยดินใส่นักโทษที่จะถูกประหาร เรื่องนี้พวกพราหมณ์ก็ระลึกไปไม่ถึง ยุคสร้างบ้านเรือนและสะสมข้าวสาลี การซัดฝุ่นโปรยเถ้าในยุคนั้นแสดงว่ามีเรื่องไม่ดีไม่งามเกิดขึ้น แต่สมัยนี้ในประเพณีทางพราหมณ์การซัดฝุ่นโปรยเถ้ากลับเป็นเรื่องดีงาม ยุคนั้นใครสืบพันธุ์กันก็จะอยู่ร่วมกับชุมชนไม่ได้เป็น3 เดือนหรือ2 เดือน ต่อมาการสืบพันธุ์มีกันบ่อยๆ ก็จึงสร้างบ้านเรือนเป็นที่กำบังไม่ให้ใครเห็น สัตว์บางตนเป็นคนขี้เกียจคิดได้ว่าถ้าจะเอาข้าวสาลีตอนเย็นเพื่อจะกินในตอนเย็น และเอามาตอนเช้าเพื่อจะกินในตอนเช้าก็ทำให้เดือดร้อน จึงขนมาให้พอสำหรับกินทั้งเย็นและเช้า สัตว์อื่นเห็นก็เอาอย่าง บางตนไม่เพียงเก็บข้าวสาลีไว้กินทั้งเช้าและเย็นเท่านั้น แต่เก็บตุนข้าวสาลีไว้พอกินถึง4 วัน แล้วก็มีการเอาอย่างกัน ข้าวสาลีเกิดเปลือกหุ้มในยุคนี้ และต้นที่ถูกเก็บเกี่ยว ก็ไม่งอกได้เองอีก เกิดการขาดตอนและมีอยู่ที่นั่นที่นี่ไม่เท่าเทียมกัน สังคมเกษตรกรรมยุคแรก พวกอาภัสรพรหมซึ่งกลายมาเป็นสัตว์โลกกายหยาบคือมนุษย์เหล่านั้น ได้มีการประชุมกัน ระลึกย้อนอดีตตั้งแต่พวกตนตัวเป็นแสง มีชีวิตอยู่ด้วยปีติ แล้วได้กินง้วนดิน เกิดวิวัฒนาการเป็นลำดับมา จนในที่สุดต้องกินข้าวสาลีมีเปลือก ก็เพราะการซ่องเสพอกุศลธรรมเรื่อยมา บัดนี้จำเป็นแล้วที่จะต้องแบ่งข้าวสาลีกัน และปันเขตให้เป็นสัดส่วน สมัยนั้นมีสัตว์บางตนเห็นแก่ได้ เก็บงำข้าวสาลีส่วนของตนไว้ แต่เอาของคนอื่นมากิน สัตว์อื่นจับได้ตักเตือนว่า เป็นการทำผิด ที่เอาของซึ่งเขาไม่ได้ให้มากิน สัตว์ตนนั้นรับปากว่าจะไม่ทำอีก แต่ก็ทำอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึง3 หน สัตว์อื่นรู้เข้า ก็พากันรุมทุบตี ขว้างปาด้วยก้อนดิน หวดด้วยท่อนไม้ เป็นอันว่ายุคนี้ได้เริ่มมีอทินนาทาน ลักทรัพย์ มีครหา ติเตียน มีมุสาวาทพูดเท็จ และมีการลงโทษด้วยท่อนไม้ สัตว์ประเสริฐที่มาของมนุษย์ คำว่าสัตว์ประเสริฐได้ปรากฏในตอนนี้พระพุทธองค์ตรัสเล่าต่อไปว่าครั้งนั้นสัตว์ประเสริฐทั้งหลายได้ประชุมปรึกษากันว่าเมื่อความชั่วเกิดขึ้นในหมู่สัตว์ อทินนาทานการครหา มุสาวาทและการถือท่อนไม้เพื่อทุบตีกันก็จะตามมาอย่ากระนั้นเลย เราควรยกใครสักคนหนึ่งให้เป็นผู้ว่ากล่าวตักเตือนผู้ที่ควรว่ากล่าวได้ ให้ติเตียนผู้ที่ควรติเตียนได้ ให้ขับไล่ผู้ที่ควรขับไล่ได้ แล้วเราก็แบ่งข้าวสาลีให้แก่ผู้ทำหน้าที่นั้น เมื่อปรึกษาตกลงกันได้ดังนี้แล้ว สัตว์ประเสริฐเหล่านั้นก็เฟ้นหาสัตว์ผู้มีรูปงามน่ารักน่าเลื่อมใส และมีสัตว์ใหญ่กว่าสัตว์ด้วยกันทั้งหมด ขอให้ทำหน้าที่ดังกล่าวให้ ซึ่งสัตว์ตนนั้นก็ยินดีอยู่ในตำแหน่งนั้นโดยได้ส่วนแบ่งข้าวสาลีเป็นสิ่งตอบแทน ความเป็นมาของวรรณะสี่ มหาสมตะ กษัตริย์ราชา คำว่ามหาสมตะ เป็นชื่อตำแหน่งหัวหน้าใหญ่ที่มหาชนพากันแต่งตั้งขึ้นเป็นครั้งแรก กษัตริย์เป็นคำที่สอง เป็นชื่อตำแหน่งหัวหน้าของเขตแห่งข้าวสาลี ราชาเป็นคำที่สามใช้เรียกผู้เป็นใหญ่ ซึ่งทำให้คนทั้งหลายเกิดความยินดีโดยชอบธรรม จะเห็นได้ว่าพวกกษัตริย์เกิดขึ้นด้วยการยกย่องแต่งตั้งให้เป็นตำแหน่งสูง โดยคนพวกเดียวกัน ไม่ใช่โดยใครอื่นไม่ใช่เทวดาหรือพรหมที่ไหนแต่งตั้งลงมา และเป็นการยกย่องแต่งตั้งโดยธรรม คือโดยคุณสมบัติที่เหมาะสม ไม่ใช่โดยอธรรมฉะนั้นธรรมคือสิ่งสูงสุดแท้จริง พราหมณ์ ชายิกะ อัจฉายิกะ มีมนุษย์อีกพวกหนึ่งคิดกันว่า อทินนาทานครหา มุสาวาท การลงโทษด้วยท่อนไม้และการขับไล่เกิดขึ้นเพราะบาปธรรม และบาปธรรมเหล่านั้นก็ได้ปรากฏแล้วในหมู่มนุษย์ พวกเราควรลอยทิ้งอกุศลธรรมอันเลวทรามเสีย มนุษย์เหล่านี้ได้ชื่อว่าพราหมณ์แปลว่าผู้ลอยบาปธรรม คือละเว้นจากความชั่วต่างๆ เป็นคำแรกสำหรับฝ่ายนักบวช พวกพราหมณ์เหล่านี้แหละ ออกไปทำกระท่อมมุงใบไม้ในราวป่า และนั่งบำเพ็ญสมาธิอยู่ที่นั้น พวกเขาไม่มีการหุงต้มไม่มีการตำข้าว เวลาเช้าก็ออกไปหากินอาหารเช้าในหมู่บ้าน เวลาเย็นก็ออกไปหากินอาหารเย็นในหมู่บ้าน กินอาหารแล้วกลับมาบำเพ็ญสมาธิอยู่ในกระท่อมอีก คนเหล่าอื่นเห็นพวกเขาเป็นอยู่อย่างนั้นก็ยกย่องว่าเป็นพวกชายิกะ คือพวกเพียรเพ่งจนได้ฌาน ชายิกะนับเป็นคำเรียกที่สองในฝ่ายนักบวช ในบรรดามนุษย์ที่ออกไปอยู่กระท่อมอย่างนั้น มีพวกหนึ่งที่ไม่ได้ฌาน ก็ไปอยู่แถวๆรอบบ้านเมือง ยึดงานเขียนคัมภีร์เป็นหลัก พวกนี้คนทั้งหลายเห็นว่าเป็นพวกไม่ได้นั่งเข้าฌานก็ถูกเรียกว่าพวกอัจฉายิกะ นับเป็นคำเรียกที่สาม คำว่าอัจฉายิกะสมัยนั้นมีความหมายที่ไม่ดีแต่ปัจจุบันสมัยพุทธกาลหมายถึงผู้สาธยายมนต์ จะเห็นได้ว่า คำว่าพราหมณ์ชายิกะ และอัจฉายิกะ ล้วนแต่เกิดขึ้นเพราะธรรม เกิดขึ้นเพราะคุณสมบัติของบุคคล ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่งตั้ง หรือเนรมิตขึ้นมา แพทย์และสูตร มนุษย์อีกพวกหนึ่งยังพอใจในชีวิตคู่ ทำงานหาเลี้ยงชีพเป็นอย่างๆไป คือมีอาชีพประจำเช่นเลี้ยงโค ค้าขายเป็นต้น พวกนี้เรียกกันว่าเวสสะหรือแพทย์ อีกพวกหนึ่งหาเลี้ยงชีพด้วยการล่าสัตว์ จึงเรียกกันว่าสุทธะหรือสูตร อรรถกถากล่าวว่าเป็นพวกทำงานชั้นต่ำและงานเล็กๆน้อยๆรับจ้างหรือทำมาหากินเป็นวันๆไป จะเห็นได้ว่าแพทย์และสูตรแต่ดั้งเดิมคือมนุษย์พวกเดียวกันนั่นแหละ จะแตกต่างกันก็โดยธรรม คือโดยคุณสมบัติของแต่ละบุคคล สมณะมาจากคนทุกวรรณะ สมณะไม่ใช่บุคคลในวรรณะใดวรรณะหนึ่ง เพราะบางคราวก็มีกษัตริย์เห็นความบกพร่องของชีวิตตัวเองได้สละบ้านเรือนออกไปบวช พราหมณ์แพทย์และสูตรที่ออกบวชเป็นสมณะด้วยเหตุผลอย่างนั้นก็มีเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าสมณะก็คือมนุษย์พวกเดียวกันนั่นเอง หาใช่พวกอื่นไม่ ที่ต่างกันก็โดยธรรม ธรรมเท่านั้นประเสริฐที่สุดในหมู่ชนทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ทุกคนทุกวรรณะเป็นไปตามกรรม และแล้วพระพุทธองค์ก็ตรัสสอนสามเณรวาเสฏฐะและสามเณรภารทวาชะว่า ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ หรือศูทร เมื่อประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือกรรมด้วยมิจฉาทิฏฐิ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะการยึดถือกรรมด้วยมิจฉาทิฏฐินั้น ตรงกันข้าม เมื่อประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต เป็นสัมมาทิฏฐิ ยึดถือกรรมด้วยสัมมาทิฏฐิ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะเหตุที่ยึดถือกรรมด้วยสัมมาทิฏฐินั้น และไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์หรือศูทร เมื่อประพฤติทั้งทุจริตและสุจริตด้วยกายวาจาใจ มีทั้งมิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิอยู่ในตัว และทำกรรมก็ทำทั้งด้วยมิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิ ครั้นตายไป เขาย่อมจะได้เสวยทุกข์บ้างสุขบ้างคละเคล้ากัน พระอรหันต์ประเสริฐกว่าทุกวรรณะ ทรงสอนสามเณรว่า ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์หรือศูทร เมื่อสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ อาศัยการเจริญโพธิปักขิยธรรมทั้งเจ็ดแล้ว ย่อมปรินิพพาน ดับกิเลสดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ภายในชาตินี้ได้ ดูก่อนวาเสฏฐะ และภารทวาชะ ในบรรดาวรรณะทั้งสี่เหล่านี้ วรรณะใดเป็นพระอรหันต์ สิ้นอาสวะแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว หมดกิจที่จะต้องทำแล้ว ปลงภาระได้แล้ว ลุล่วงประโยชน์ของตนแล้ว ดับสังโยชน์เครื่องผูกมัดให้ติดอยู่ในภพได้แล้ว หลุดพ้นแล้ว เพราะได้ตรัสรู้โดยชอบ วรรณะนั้นเรียกได้ว่าเป็นวรรณะสูงสุดกว่าวรรณะทั้งหลาย สูงโดยธรรม ไม่ใช่โดยอธรรม ธรรมเท่านั้นประเสริฐที่สุดสำหรับหมู่ชนทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า ทรงอ้างถึงคาถาที่สนังกุมารพรหมกล่าวว่า ในหมู่ชนผู้ถือโคตร กษัตริย์เป็นผู้ประเสริฐที่สุด ส่วนท่านผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ประเสริฐที่สุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ ทรงรับรองคำกล่าวนั้นว่าถูกต้องและเป็นประโยชน์ แม้พระองค์ก็กล่าวเช่นนั้น สามเณรทั้งสองได้ฟังเรื่องราวและคำสอนจากพระโอษฐ์แล้ว ก็แสนจะเอิบอิ่มใจ